สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเองนะครับ กับ ปอนจากช่อง พี พี ที Popular Channel นะครับ วันนี้ผมจะเปิดรายการอะไร ก็ขอให้ติดตามกันนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่ามารีวิวนะครับ เกี่ยวกับชนาธิปนะครับ ถามว่าร่างกายชนาธิปวันนี้ ร่างกายจริงหรือเปล่า ปลอมหรือเปล่า ตัดต่อมาหรือเปล่า มา มาฟังกันครับ ก่อนที่จะฟังผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มา มาอีกแล้วครับ กลับมาพบกับรายการ รีวิวทอล์กทอล์ก นะครับ จากหลังที่แบบมีประเด็นเพจสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ แบบว่าลงภาพริมสระของชนาธิปนะครับ ตรง เอ้ย สงกสิทธิ์พูดผิดนะครับ ขอโทษที ในสรีระร่างกายที่แบบสุดฟิต มีกล้ามและมีซิกแพคเป็นแบบมัดๆนะครับ จนมีแฟนบอลหลายคนตั้งคำถาม ตั้งความสงสัยว่า รูปนี้ตัดต่อมาหรือไม่ ซึ่งต้องบอกว่าภาพนี้เป็นคือภาพของเจชนาธิปจริงๆนะครับ ที่ออกมา จากเสื้อของ บี จี นะครับ ปทุมแบบไม่มีการตัดต่ออย่างไรนะครับ เพราะผมคิด ผมคิดว่านะ ร่างกายของนักกีฬาและอีกอย่างคนที่แบบผอม หรืออะไรเนี่ยนะครับ เขาจะมีร่างกายประมาณนี้แหละครับ no fat ไขมันน่าจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้แบบร่างกายเขาแบบ lean ตัวผมว่าคือแบบเป็นคนอ้วนนะครับ เวลาออกกำลังกายก็อาจจะยังมีพุงมีอะไรอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดนักกีฬากับคนที่ผอมอ่ะ รวมกันแล้วร่างกายจะประมาณนี้นะครับ สำหรับผมว่านะครับ แปลว่าเจชนาธิปนี่เขาแบบฝึก ฝึกหนัก ฝึก ฝึกตลอด ฟิตตลอดนะครับ ผมว่านะครับ ดูร่างกายของนักกีฬาของแต่ละคนนะครับ และอีกอย่างนักกีฬาเดี๋ยวนี้เขาก็มาเล่นฟิตเนส เล่น เล่นอะไรด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เตะบอลอย่างเดียว ผมคิดว่าเป็นไปได้จริงครับ เยี่ยม มาต่อกันนะครับ มาโน่เขาบอกว่าเราชนะได้แน่นะครับ มั่นใจว่าช้างศึกโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ แม้ต้องดวลกับเกาหลีใต้ในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับ เขาบอกว่าผ่านไปได้แน่นอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ เผยข้อความผ่านทางอินสตาแกรมของพี่แกเขานะครับ บอกว่า โดยส่วนตัวหลังจากทราบผมจะสละการแข่งขันนะครับ ของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับ โซนเอเชีย รอบ สอง กลุ่ม ซี โดยมาโน่โพลกิ้งได้โพสต์ข้อความว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นี่นะครับ รอบคัด คัดเลือกนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านไปได้ เราจะสู้และแบบ แบบเอาชัยชนะมาให้ได้ และโฟกัสอย่างเต็มที่ แบบมากันให้เต็มสนามนะครับ ในเกมที่จะเจอกับทีมชาติจีนนะครับ และเราเริ่มต้นด้วย สาม แต้มต่อหน้าแฟนๆของเรา และคิดว่าจะทำได้ไหมครับ แต่ผมจะให้ไปดูคลิป ครั้งที่แล้วนะครับ ของไฮไลท์ของชนาธิปนะครับ ที่ ยิงประตูของทีมชาติจีนได้นะครับ ลองไปดูกันครับ อืม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
และเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ว่าไทยเราจะผ่านรอบคัดเลือกไปได้ไหม ช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ผมหน่อยนะครับ ผมก็หายไปนานไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับ พอดีไฟมันหมดนะครับ แต่ก็อยากกลับมาทำนะครับ เพื่อพี่น้องที่ติดตามผมขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ มาดูข่าวต่อไปนะครับ ที่ผมอยากจะเล่านะครับ โดยแบบว่า เดอะตุ๊กครับ เขาออกมานะครับ แบบว่าเราต้องวัดกับจีนนะครับ เผยความหวังไปบอลโลกของช้างศึกนะครับ มองว่ามาโน่ยังไม่ดีพอตามเป้านะครับ โดยมาดูกันนะครับว่าผมจะเล่าเกี่ยวกับอะไรที่ทำไมมาโน่ถึงยังไม่ดีพอนะครับ เพราะปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับกองหน้าทีมชาติไทยเผยผ่านแบบว่าทางเพจนะครับ บางปะกงนะครับ หลังจากทราบผลการจับฉลากของนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเกาหลีใต้และทีมชาติจีนเลยนะครับ และอีกทีมจากรอบคัดเลือกคือสิงคโปร์หรือกวมนะครับ โอ้โห โดยตุ๊กเอ้ย โดยตุ๊กได้เผย ได้เผยว่าดูแล้วเราคงจะวัดกับจีนนะครับ เพื่อเข้ารอบเป็นที่สองต่อจากเกาหลีใต้นะครับ น่าจะเป็นแบบเต็งแชมป์กลุ่มนะครับ โดยนัดแรกสำคัญที่สุดคือแบบว่าเราต้องเปิดบ้านชนะนักเตะของมังกรให้ได้นะครับ ถ้าแบบแพ้นี่หรือเสมอ คงลำบากทันทีนะครับกับเกมที่เหลือ ซึ่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเตรียมทีมเราจะทำดีพอหรือไม่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเดอะตุ๊กเขาบอกว่าคิดว่ามาโน่โพลกิ้งอ่ะเป็นโค้ชที่ดีนะครับ แต่ไม่น่าจะดีพอที่จะพาบอลไทยไปบอลโลกนะครับ บางทีทุกคนคาดหวังเดอะ เดอะตุ๊กเขากล่าวนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับ ประเดิมสนามในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก คัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม ซี นัดแรกพบกับทีมชาติจีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนสนามเวลาแข่งขัน รวมไปถึงช่องทางถ่ายทอดสดจะมีการประกาศยืนยันอีกครั้งในภายหลังนะครับ โดยผมไปดูแบบกุนซือทีมชาติจีนนะครับ เขาดูเหมือนกับไม่เห็นไทยอยู่ในสายตาเลยนะครับ โดยเขาเปิดใจครั้งแรกนะครับ หลังอยู่ร่วมกลุ่มไทยเกาหลีใต้คัดบอลโลกนะครับ กุนซือทีมชาติจีน เขาบอกว่าหลังอยู่ร่วมกลุ่มไทยเกาหลีใต้คัดบอลโลกนะครับ ยอมรับเจอเกาหลีใต้คืองานหักงานหนักนะครับ แต่ไทยเขาไม่พูดถึงเลยนะครับ <laughs> ทีมชาติจีนถูกจับอยู่กลุ่มร่วมสายกับทีมชาติไทยเกาหลีใต้สิงคโปร์และกัวอย่างที่ผมบอกไป และจะมีการคัดเลือกทีมแชมป์ผ่านสู่รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายนะครับ จากการจับสลากดังกล่าว อเล็กซานดา แยนโควิชนะครับ โค้ชชาวเซอร์เนียกุนซือใหญ่ทีมชาติจีนนะครับ เปิดใจผลการจับฉลาก แต่ไม่ได้พูดถึงทีมชาติไทย เอ้ย ทีมชาติไทยเลยสักนิดนึงนะครับ น่าเสียใจจริงๆ แต่เขาบอกว่าเรามีความทะเยอทะยานในการเจอกับทุกทีมนะครับ เช่นเดียวกับทีมชาติจีน เราเคารพในคู่แข่งของเราและเราก็ต้องทำตามเป้าหมายของเรานะครับ เรามีงานหนักคือการเจอเกาหลีใต้นะครับ พูดแต่ถึงพูดแต่เกาหลีใต้นะครับ แต่ไม่พูดถึงไทยเลยแม่ง เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ ยังไงก็แฟนบอล YouTube ที่ชอบฟุตบอลไทยก็อย่าลืมไปติดตามเชียร์นะครับ เชียร์ว่าไทยจะชนะเกาหลี เอ้ย ชนะจีนหรือเปล่านะครับ แต่เราต้องไปทีละสเต็ปสเต็ปนะครับ โค้ชเขาบอก โค้ชของทีมชาติจีนเขาบอกนะครับ เพื่อเข้ารอบต่อไปรวมถึงมีภารกิจในเอเชียนคัพด้วยนะครับ จากนี้เรายังมีเกมอุ่นเครื่องในเดือนกันยาและตุลาคม ดังนั้นเรายังมีเวลาที่จะเตรียมตัวและศึกษาคู่แข่งเราเชื่อว่าเราจะเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ สำหรับทีมชาติจีนมีคิวประเด็นเกมแรกพบกับทีมชาติไทยวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ มามึงเจอแน่ มึงไม่พูดถึงกูใช่ไหม <laughs> โดยภาพรวมแฟนบอลสองทีมก็ถล่มกันยับเลยนะครับ คนไทยก็บอกว่าสนามราชมังคีฬามีไว้จัดแต่คอนเสิร์ตจริงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันนะครับ โอ้โห มีหลายดราม่านะครับ เกี่ยวกับสนามราชมังคีฬานะครับ ตั้งแต่เจเลยนะครับ โดยหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับ บริษัทที่รับทำสนามตอนที่ศึกแดงเดือดนะครับ มีการขนทรายออกไปจากสนามราชมังคีฬาถึง สิบ ซมนะครับ จึงเป็นสาเหตุให้น้ำท่วมขังราชมัง ล่าสุดทางผู้รับเหมาออกมาชี้แจงว่า เฮ้ย มึงมาโทษกูอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้เขาไม่ได้พูดนะครับ ผมแค่พูดเอง มีการได้ข่าวว่าทางบริษัทที่ทำแดงเดือดเอาทรายออกไปจากราชมังจริงหรือเปล่า ดูเกินไปและผิดพลาดจากข้อเท็จจริงนะครับ
I'm looking in the mirror,
ยังไงเขาก็อยากชี้แจงนะครับ สิ่งที่เราเอาออกน่ะ ไม่ใช่ทรายแต่เป็น
sure I want
ชั้นอะไรสักอย่างของเขาเขาเรียก
worst enemy.
แทส
No risk if you don't try at anything.
ซึ่งคือชั้นที่มีการสะสมของไม้หญ้านะครับ และ
Don't think that my head's
กระตุ้นหญ้าที่ตายแล้ว
an x-ray.
ชั้นนี้คือชั้นที่อุ้มน้ำนะครับ และทำให้การระบายน้ำช้าลงนะครับ สรุปไปมา ก็คนที่ซวยคือคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็คือแบบว่าคนทำสนามนะครับ แต่เขาเรียกอะไรอะ บอร์ดหรืออะไรก็ไม่เห็นมารับผิดชอบอะไรเลยนะครับ ที่สนามราชมังคีฬาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอรอดูตับเขาเรียกอะไรรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเป็นยังไงก็โยนกันไปโยนกันมา <laughs> ว่าไม่เป็นความจริงนะครับ แต่เขาเห็นมีข่าวมาว่าเขาจะปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมนะครับ โดยเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube คิดว่าสนามในไทยที่ไหน สวยและดีและแจ๋วสุดนะครับ ในในช่วยบอกความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ YouTube ผมนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสนามบอลที่ไหนมันดีกว่าราชมังกีฬาครับตอนนี้ แต่ผมว่าน่าจะมีเยอะเหมือนกันนะ เพราะตอนนี้ก็มีหลายดราม่าเลยนะครับ ที่จะเอามารีวิว แต่ก็ยังไม่จบนะครับ โดยอีกคนนะครับ ที่ผมจะเอามารีวิวก็คือขึ้นหน้าหนึ่งที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ กับเอกนิษฐ์แนวรุกทีมชาติไทย นักเตะที่เต็มไปด้วยความกระหายทักษะพื้นฐานสูงนะครับ โดยญี่ปุ่นเขาบอกว่าขึ้นหน้าหนึ่งนะครับ แนวรุกทีมชาติไทยมีอะไรความกระหายทักษะพื้นฐานสูงสื่อญี่ปุ่นช็อกเกอร์คิงนะครับ ขึ้นหน้าหนึ่งเอกนิษฐ์ปัญญาเลยนะครับ มีทักษะสูง ในรายงานระบุว่าอุกาวะเรดไดมอนด์ประกาศคว้าตัวชนะ เอ้ยไม่ใช่เอกนิษฐ์นะครับนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทยจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เข้าร่วมทีมสโมสรรูปแบบยืมยืมตัวนะครับกำหนดเวลาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ และหมายเลขเครื่องแบบคือเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ปัจจุบันนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะครับ หลังจากเริ่มต้นกับอาชีพค้าแข้งกับเชียงรายยูไนเต็ด เขาเล่นให้กับเชียงรายซิตี้ เมืองทองยูไนเต็ด และทีมชาติไทยนะครับ ลักษณะเด่นของเขาคือเขาเป็นนักเตะทีมชาติไทยและกองกลางตัวรุกที่มีทักษะพื้นฐานสูงนะครับ เขามีความเข้าใจและแท็กติกและความสามารถในการปรับตัวสูงนะครับ แม้ว่าจะเป็นการย้ายทีมในต่างแดนครั้งแรกของเขา เราหวังว่าจะได้เห็นเขาเติบโตขึ้นนะครับ อย่างเป็นทางการของสโมสรที่เขารายงานนะครับ และก็พังย่ายังได้แสดงความตือรือร้นว่าตัวเขาทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดกับอุกาวะเรดนะครับ โดยสงสัยไหมครับว่าค่าตัวของเอกนิษฐ์ปัญญาประมาณเท่าไหร่ผมก็ไปหามาดูนะครับเพื่อจะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ฟังนะครับ โดยเว็บดังเปิดค่าตัวเอกนิษฐ์แนวรุกทีมชาติไทยนะครับ หลังย้ายร่วมทีมชาติญี่ปุ่นอย่างอุกาวะเรดไดมอนด์นะครับ โดยแนวรุกทีมชาติไทยหลังย้ายทีมแก่งญี่ปุ่นอย่างอุกาวะเรดไดมอนด์นะครับ ทีมแก่งในเจลีกญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เอเชียปีล่าสุดนะครับทำการเปิดตัวเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยร่วมทีมกับอย่างเป็นทางการนะครับ ล่าสุดทรานสเฟอร์มากิเว็บตลาดกลางนักเตะชั้นระดับโลกนะครับ ได้พบข้อมูลบางอย่างนะครับว่าข้อมูลของเอกนิษฐ์ปัญญาหลังเปิดตัวร่วมทีมแก่งอุกาวะเรดไดมอนด์นะครับ โดยค่าตัวของมิดฟิลด์ทีมชาติไทยรายนี้มีมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ยูโรนะครับ หรือราวๆประมาณ สิบสามล้านสามแสน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดยี่สิบห้า บาทนะครับ โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับ โดยอีกคนที่ผมจะรีวิวขาดเป็นไปไม่ได้นะครับ คือเพื่อนร่วมทีมชาติของเอกนิษฐ์นะครับ ทีมชาติไทยก็คือศุภโชคนะครับ ที่ตอนนี้เขายิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ หวังได้เล่นด้วยกันก็คือโอกาชิวะนะครับ หลังจากที่เขาหายเจ็บกลับมาจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับ ได้รับข่าวดีขึ้นเมื่อตัวรุกคนสำคัญอย่างซิโยชิโอกาชิวะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมานะครับ ลงซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ พร้อมกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังช่วงที่เขาพักเบรกไปนะครับ โอกาชิวะได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อตรงแฮมสตริงนะครับ ในเกมกับซารันโทสุนะครับ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ และต้องพักรักษาตัวมานับตั้งแต่นั้นครับ เปิดทางให้ศุภโชคสารชาติได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แทนตลอด สี่ เกมหลังสุดนะครับ และดาวเตะทีมชาติไทยคนนี้นะครับ ก็ทำไป สอง ประตูนะครับ แม้หลายคนจะมองว่าโอกาชิวะกับศุภโชคจะต้องเบียดแย่งตำแหน่งกัน แต่โอกาชิวะเชื่อว่าเขาสามารถเล่นกับร่วมสุภเขาเรียกอะไรเล่นร่วมกับศุภโชคได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ พร้อมกล่าวชื่นชมศุภโชคนะ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนที่เขาไม่อยู่นะครับ ตอนที่เราเล่นด้วยกัน ผมคิดว่าการเล่นกับเขามันง่ายมากนะครับ เขาชอบถอนตัวลงมาเอาบอลตรงกลางสนามนะครับ และเป็นนักเตะที่มีความไว้ใจได้นะครับ ผมว่าเขาจะทำผลงานแบบนี้ต่อไปได้อีกนะครับ ถ้าเขายังได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ผมหวังว่าจะได้ลงเล่นสนามกับเขานะครับ โอกาชิวะกล่าวนะครับ ปัจจุบันคอนซาโดเล่ซัปโปโร หล่นมารั้งอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ของตารางแล้วหลังจากเอาชนะใครไม่ได้เลย ห้า เกมติดนะครับ ต่อการโดยเกมเจลีกนะต่อไปพวกเขาต้องไปเยือนคาชิมะเอสเลอร์นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ หก สิงหานะครับ ยังไงก็ร่วมส่งแรงใจไปให้กับศุภโชคเจ้าเช็คด้วยนะครับ อยากให้เขาได้เป็นตัวจริงต่อๆไปนะครับ จะได้โชว์ฟอร์มให้กับชาวญี่ปุ่นได้รู้นะครับ เป็นตัวแทนเจชนาธิปอีกคนที่ชาวไทยต้องให้กำลังใจเขานะครับ โดยข่าวก็อะไรออกมานะครับ บอกว่าญี่ปุ่นกำลังจะดิวกองหน้าทีมชาติไทยนะครับ ผมก็รอดูมาอยู่จนมาถึงตอนนี้นะครับพี่น้องชายหญิงคู่แรกในประวัติศาสตร์นะครับ บนแผ่นดินญี่ปุ่นคือไหมธนิการแดงดานะครับ นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเซ็นสัญญาร่วมทีมกับ เอ ซี นากาโน่ พาซาริโกแอดดิกนะครับ ในวีลีกนะครับ ถ้าเกิดผมพูดพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ลีกฟุตบอลหญิงอาชีพของประเทศญี่ปุ่นนะครับทำให้ ไหมธนิการและมุ้ยธีรศิลป์แดงดา กลายเป็นคู่พี่น้องชายหญิงคู่แรกประวัติศาสตร์นะครับ จากประเทศไทยที่ได้รับ เล่นในฟุตบอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับ Japan Women Empowerment นะครับ Professional Football League หรือ V League นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสาร หรือเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมรีวิวให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วย บ๊ายบาย